ะ
สวัสดีครับเพื่อนรักนักการเกษตรครับวันนี้มิสเตอร์เกษตรยั่งยืนมาติดตามผลการทำงานของสามเกลอเวิลด์แพลนท์สูตรใหม่นวัตกรรมใหม่ใช้ไรกว่าเดิมซึ่งประกอบไปด้วย WorldPlant อะมิโน WorldPlant ไคโตซานสูตรโอลิโกแซคคาไรด์ใช้ง่ายละลายไวเห็นผลทันใจและสารปรับปรุงดินตราหญิงเกษตรวันนี้เรามาอยู่กันที่หมู่ 17 ครับบ้านนานางก่อตำบลช้างกลางอำเภอช้างกลางจังหวัดนครศรีธรรมราชที่แห่งนี้ครับเจ้าของสวนเขาปลูกทุเรียนไว้150 ต้นอายุขนาดนี้นะครับ10 ปีแต่เมื่อก่อนนั้นนะครับตอนอายุประมาณสัก4 ปีเนี่ยเขาก็บอกว่าเขาได้ผลผลิตตอนที่เรียกกันว่าทุเรียนสาวได้มาถึง8 ตันเชียวนะครับเพราะว่าตอนนั้นสมบูรณ์ดีมากหลังจากนั้นมาครับทุเรียนเกิดอาการป่วยแล้วก็เสียหายโดยเกิดจากไฟท็อปทำให้ต้นเสียหายฟิวซาเรียมต่างๆปรากฏว่าเธอก็ดูจาก YouTube เพื่อมาแก้ปัญหาเธอจดเอาไว้ครับว่าตัวนี้เป็นส่วนสำคัญในการที่จะทำให้ต้นทุเรียนเจริญเติบโตคือผลิตภัณฑ์คู่หูมหัศจรรย์นี่แหละครับที่จะทำให้เธอนั้นเปลี่ยนแปลงเรื่องของการรักษาดูแลโรคได้และทำให้ผลผลิตเพิ่มขึ้นแต่กว่าเธอจะได้รับผลผลิตนะครับปรากฏว่าทุเรียนของเธอนั้นลดลงเรื่อยๆเรื่องของน้ำหนักก็ดีต้นก็ดีสูญหายตายจากไปถึง20 ต้นตายไปไม่พอครับผลผลิตที่ได้รับท้ายที่สุดได้ 200,000 บาทเมื่อปีก่อนๆหน้านี้สุดท้ายเธอมาเจอเมื่อปี 66 กับคู่หูมหัศจรรย์เธอใช้ดูแลบำรุงใบจากใบเหลืองใบร่วงใบหล่นนะครับเธอก็ดูแลพอดูแลมานะครับมาติดใจปีนี้ครับตอนปี 67 พฤศจิกายน 2567 เธอได้สูตรใหม่มาใช้ทั้ง3ตัวเลยนะครับทั้งหญิงเกษตรทั้งอะมิโนทั้งไคโตซานแล้วเธอบอกว่าโอ้โหปีนี้ครับผลผลิตของเธอนั้นออกดอกออกผล70 ต้นและแต่ละต้นนี้นะครับเฉลี่ยแล้ว70 ลูกต่อต้นแล้วแต่ละลูกเธอบอกว่าเฉลี่ยแล้ว3 กิโลอย่างต่ำก็หมายความว่าขนาดนี้ในสวนของเธอปีนี้น่าจะอยู่ที่11 ตันและเธอบอกว่า3เกลอแพนนวัตกรรมใหม่ช่วยชีวิตของเธอเป็นอย่างไรนั้นมาพบกับเจ้าของสวนและที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์ครับสวัสดีทั้งสองท่านครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับผม เจ้าของสวนครับช่วยแนะนำชื่อนามสกุลด้วยครับ
คุณวัฒนาพิทยาพรค่ะ
โอ้มีชื่อเล่นไหมครับ
ยายอั้นค่ะ
ยายฮั่นนะครับยกย่องตัวเองมากนะครับใช้คำว่าคุณนะครับก็ถือว่าเป็นความสุขอย่างหนึ่งของเจ้าของสวนอายุเท่าไหร่แล้วครับปีนี้ครับ
78 77 ปีเป
จะ
ยังอีกสองเดือนได้
อีก2 เดือนจะได้78แล้ว
ค่ะ
นะครับจะได้แต่งตั้งว่าอายุของเรานั้น78เต็ม <laughs> อารมณ์ดีเพราะมีความสุขครับและหัวใจของเธอนั้นอยู่กับสวนเดินทุกวันนะครับที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์ครับแนะนำตัวด้วยครับ
สวัสดีค่ะ พัชรีชูโลกค่ะ
เป็นที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์
เป็นที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์ของสวนยายฮั่นค่ะ
ครับเหตุอันใดถึงพาผมมายังสวนยายฮั่นครับ
เพราะว่าตอนที่เข้ามาเจอเนี่ยนะคะ ทุเรียนต้นโทรมแล้วก็เป็นไฟทอปธอร่ามีแผลที่ต้นเกือบทุกต้นเลย แล้วก็ใบร่วง แล้วก็ฟิวทาเรียมลงค่ะ
ครับ
ถึงทีนี้ก็เลยเข้ามาอาสาดูแล แล้วก็ฟื้นฟูตั้งแต่วันนั้นจนวันนี้ก็ได้ผลผลิตอย่างที่เห็นค่ะ
ครับ ผมขออนุญาตที่ยายฮั่นตอนที่เราได้ลูกครั้งแรกนะตอนอายุทุเรียนกี่ปีนะครับ
4 ปีค่ะ
4 ปีตอนนั้นต้นยังสมบูรณ์อยู่
ต้นสมบูรณ์ค่ะ
สมบูรณ์ตอนนั้นเราได้ไม่กี่ตันนะครับ
ครั้งปีแรกกันได้ไม่มาก
ครับ
จำไม่ได้ว่าเท่าไหร่นะ
ครับ
แต่ว่าต้นสวย
ต้นสวย
แต่พอมาปีที่6ได้8 ตัน
อ๋อมาปีที่6ได้8 ตัน
ค่ะ
อ๋อหมายความว่าจากทุเรียนเป็นสาวนั่นก็ได้มาแต่พอปีที่6อายุทุเรียน6
ค่ะ
ปีนั้นก็เรียกว่าได้มา8 ตัน
ได้8 ตัน
ได้8 ตันแล้วนะครับนะฮะ พอ8 ตันตอนนั้นทุเรียนเริ่มเป็นอะไรบ้าง
5 6 8 ตันหลังจากนั้นก็โทรม
โทรม ต้นโทรมเลย
ได้ลดลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆจนปีที่ผ่าน ได้แค่200,000
ปีที่ผ่านมาคือปีที่9ถูกไหมครับต้นทุเรียนปีที่
จ้า จ้า
9ได้มา200,000 จาก8
ค่ะ
ตันปีที่6ลงมาเรื่อยๆจนถึง
เลยค่ะ ค่ะ
200,000นี่เก็บทั้งหมดกี่ไร่ครับเนี่ย
4 ไร่กว่า
4 ไร่กว่าๆมีทุเรียนตอนนั้นที่เริ่มปลูกนั้นกี่ต้น
ค่ะ 150 กว่า
แล้วมันหายไปปีไหน
2565
65
ค่ะมันหลักเน่าหลายอย่างเป็นหลายอย่าง
เป็นหลายอย่างตอนนั้นตายไปกี่ต้นครับ
หลายต้น มันเรียวดูมันเรียวหมดเลยใบเหลืองไม่รู้จะแกะยังไงก็อยากจะไถแล้วก็ปลูกคืน
อ๋อ ปลูกคืนปลูกใหม่นะ
ค่ะ
ตอนนี้ที่เหลือทั้งหมดนี่กี่ต้นดีกว่า
ประมาณ130ได้มั้ง
130นะครับ
ค่ะ
ดังนั้นตอนนี้130แล้วเจอกับคู่หูมหัศจรรย์เนี่ยตั้งแต่ปีไหนอย่างไรครับ
2066 เดือนจะจัดเรียนจะ
16
ตุลา
หมดแล้ว
อ๋อทุเรียนจะหมดแล้วก็ตุลา
ค่ะตุลา
จ้ะ
ปี
ค่ะ
66ตอนนั้นต้นเราพอเก็บทุเรียนไปก็หมายความว่ามันได้200,000 ถูกไหมครับ200,000มันก็โทรมสิ
จ้ะ จ้ะสมมากเลยนี่ลูกก็เรียว
เนี่ย ครับ
<laughs> ลูกก็เป็นไทยรูดเลยนี่
เลยครับ
จ้ะ
แล้วตอนนั้นน่ะเรารู้ยังไงว่าผลิตภัณฑ์นี้มันดี
เมื่อก่อนนะดูใน YouTube แต่ดูว่าคู่หูมาจากจันทร์แล้วจดไว้ในสมุดแต่ว่าหาซื้อไม่ได้
จบได้สมุดด้วย
ค่ะยังมีอยู่นู้น
อ๋อเหรอ เราอยากเพราะชอบมากเลย ไปดูแล้วติดใจกับสวนอื่นๆเขาที่ใช้สามเกลอเวิลด์แพลนท์นี่ใช่ไหมครับ
ค่อยเห็นเลยเห็นในนั้นแหละเห็นของใบสวยใบเขียวต้นใหญ่นะต้นสมบูรณ์
อ๋อ ครับ
ก็อยากซื้อว่าอยากไม่รู้จะซื้อที่ไหน
ครับ
อยากได้แต่ไม่รู้จะซื้อที่ไหน
นี่ก็ถือว่า
ได้ลูกดาวมา
พี่ดาวมาก็ถือว่ามาช่วยคุณยายฮั่นฮะยายฮั่นก็ดีใจ
ค่ะ
พอเริ่มใช้ไปครั้งแรก มันใช้ไปกี่เดือนกี่วันกันครับมาถึงเห็นการเปลี่ยนแปลง
ประมาณ 2-3 เดือนแล้วก็แบบว่าต้นก็รู้สึกว่าดีขึ้นใบก็ ชุ่มขึ้นใช่ไหม
ครับ
มันก็ไม่เป็นเดียวใช่ไหม
ไม่เลียว
ค่ะ
ใบชุ่มชื้นขึ้น
จ้า
หมายความว่ามันมีน้ำมีนวลขึ้นมาทางใบ
ค่ะค่ะและต้นก็ไม่ค่อยมีโรค
ไม่มีแผลไม่มีโรคนะ
ค่ะ
มันก็หมายความว่าใบมันใหญ่ขึ้น
ใบใหญ่ใบหนา
เขียวมันไหม
ค่ะ
เอาละครับในปี66ต่อ67เนี่ยเราได้ผลผลิตมาเท่าไหร่ครับตอนนั้นนะ
ได้ประมาณ200,000 <laughs> ปี66ขีดนั้น
ดีว่าได้200,000เหตุก็เพราะว่ามันสูญเสีย
ไม่ 200,000
ใช่
เสียไปมากเลย
ต้นมันเสียหายถูกไหมครับ
ค่ะ
ค่ะไม่เป็น
มัน
แล้วลูกก็เรียวท้ายรูดหมดเลย
โอ้ลูกเลียวท้ายรูดหมดเลย
ค่ะ
คำว่าท้ายรูด
ไม่มีน้ำหนักเรียน
ไม่มีน้ำหนัก
มีแต่เปลือก
ไม่มีวางมีแต่เปลือก
ไม่มีเนื้อ
อ๋อเหรอครับ หลังจากผลผลิตได้มา200,000ท้ายสุดถูกไหมครับ
ค่ะ
แล้วมาใช้สูตรใหม่เนี่ยนวัตกรรมใหม่เนี่ยสามเกลอสูตรใหม่เนี่ย ตอนที่นำมาใช้สูตรใหม่เนี่ยมาใช้เมื่อปี67ใช่ไหมครับ
ค่ะ
67เดือน ตุลา
ตุลา
ใช่ไหมครับท่านทราบมาเป็นเดือนตุลาใช่ไหมครับพี่ดา
ค่ะ
เดือนตุลา67ตอนนั้นก็ทุเรียนก็ยังเหลือบางส่วน
ค่ะ
แต่ว่าทรงไม่สวยน้ำหนักไม่มีเปลือกหนาซะด้วยนะครับมีแต่เปลือก เรามาใช้เกิดอะไรขึ้นกับตอนนั้นเมื่อใช้สูตรใหม่เข้าไป
ใบก็ชุ่มขึ้น
ชุ่มขึ้นอีก
กา
ดีขึ้นอีก
ดีขึ้นดีนี่อย่างต้นนี้มันจะตายอยู่แล้วนี่
เหรอครับ
ต้นนี้จะตายอยู่แล้ว
โอ้ แล้วดอกล่ะ ต้องไปหาผลผลิตเลย
เราก็ ออกจากโคน
จากโคนกิ่ง
กิ่งต้นกา
โคนกิ่งไล่มาถึงปลายกิ่งเลย
ไล่มาถึงใบกิ่ง
ดอกเป็นยังไงลักษณะดอกเป็นยังไง
ดอกสมบูรณ์เลยดอกดูมันขนาดสมบูรณ์ลูกดอกมันโตและสมบูรณ์
ดอกโตสมบูรณ์
กา
แล้วขั้วดอกมันยาวไหม
ยาว
ยาวนะ
กาสมบูรณ์
สมบูรณ์เหรอ
ครัวก็มันใหญ่ๆนะดูแล้ว
ขั้วก็ใหญ่ดอกสมบูรณ์แล้วเราไว้เนี่ยต้นหนึ่งเนี่ยเราไว้กันสักกี่ผลต่อต้น
60 70ไหม
ใน130ต้นนี่ติดกี่ต้นนะ
70 ต้น
70ต้นแล้วก็ไว้ลูก70ลูกอีก
ค่ะ
โอ้โหน้ำหนักของลูกยังไงครับ
3 กิโล
3 กิโลโดยเฉลี่ย
ค่ะ
ก็ปีนี้ที่จะบอกว่าทั้งหมดนี่จะได้ประมาณสักกี่ตัน
ก็ประมาณ10 กว่าตัน
10 กว่าตันรูปทรง
สวยมันท้ายมันไม่รูดอันนั้นดูนะ
ไทยมันกลม
ท้ายไม่รูดท้ายมันกลมนะฮะ
ท้ายกลม ท้ายกลมทรงมันสวยนะดูแล้วทรง
ทรงมันสวยแล้วก็หนามสีของเปลือก
เขียว สีเขียว
ดีไหม
พ่อค้าชอบไปทำน้ำสีเขียว
ดีใจกับหนามสีเขียวนะ
ค่ะ
แล้วก็ผิดหูผิดตาแล้วเราใช้ผลิตภัณฑ์อื่นร่วมด้วยไหมครับ
ไม่ค่ะ
เอาสมมติเราจะเร่งดอกหรือว่าเร่งใบเนี่ยเรามีสูตรวิธีการใช้ไหมว่าต้องใช้อะไรเท่าไหร่ยังไง
ยา
เพิ่มคู่หูเนี่ยเป็น2
กู
เท่า
ค่ะ
ถ้าจะทำดอกถูกไหมครับ
ค่ะ
แล้วก็ฉีดไปใต้ท้องกิ่ง
ใช่
ครับและถ้าเราใช้หญิงเกษตรเนี่ยวิธีการทำอย่างไรบ้างครับหญิงเกษตร
โควันเดือนหนึ่ง 2-3 ครั้งมั้ง
อ๋อเหรอฮะ เดือน 2-3 ครั้งตอนนี้ใช้ไปทั้งหมดกี่ตันแล้วหญิงเกษตร
3-4 ตัน
สี่แล้ว
4 ตันแล้วนะ
ค่ะจากเมื่อก่อนก็มาตัดทุเรียนนะก็บอกว่าโอ้ยสูบจะตายอยู่แล้วทุเรียนพอว่าปีนี้โอ้ยเปลี่ยนเป็นหน้ามือหลังมือเลย
เคย โอ้ ก็ถือว่าสิ่งที่เราเห็นนี่มันเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของเรา
ค่ะ
ภูมิใจไหมครับในการใช้
ภูมิใจค่ะ
<laughs> ความเปลี่ยนแปลงอย่างนี้ความภูมิใจอย่างนี้นะครับยายฮั่นอยากจะบอกอะไร เพื่อนรักนักการเกษตรทั้งหลายว่า แม้แต่สวนที่กำลังจะตายไปจะฟื้นฟูอย่างไรด้วยผลิตภัณฑ์อะไรยายฮั่นช่วยบอกด้วยครับ
ก็พูดอย่างไรอ่ะพูดว่าปุ๋ยเขาดียาเขาดีใช่ไหม
ครับ
ถ้าใครอยากจะติดต่อเขาให้มาเลยมาถามเลยจะบอกให้ใช่ไหม ป้าพูดไม่ค่อยเป็นไหม
นี่ขนาดไม่เป็นนะครับแต่ออกมาจากความจริงใจว่า ยาเขาดีของเขาดีดังนั้นท่านที่รู้ดูจากคลิปนี้ซึ่งเป็นอีกหนึ่งนะครับอีกคลิปหนึ่งจดไว้นะครับ จดเหมือนกับยายฮั่นที่จดว่า สามเกลอเวิลด์แพลนท์สูตรนวัตกรรมใหม่ใช้ไรกว่าเดิมแล้วก็ขีดเส้นใต้3เส้นเน้นย้ำว่าของเขาดี
ค่ะ
ครับ
ยาดีปุ๋ยดีใช่ไหม พูดได้แค่นั้นเลย
ใช่ไหม
ป้าพูดไม่เป็นเลย
มีกันใช่ไหมนี่นะครับแปลว่าใช่จริงๆในฐานะที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์ครับที่ทำให้ยายฮั่นหัวเราะได้อย่างภาคภูมิอย่างนี้อยากมีอะไรบอกกับเพื่อนพ้องนักการเกษตรที่อยากจะทำเหมือนกับยายฮั่นที่เกือบจะไถทิ้งหมดแล้วครับ
ป้าพูดไม่เป็น
วันนี้พี่ดาวก็อยากจะบอกนะคะว่าผลิตภัณฑ์สามเกลอของเราเนี่ยนะคะทำให้ชาวสวนเนี่ยนะคะมีรอยยิ้มแล้วก็มีเสียงหัวเราะถ้าเกิดเพื่อนๆหรือว่าชาวสวนคนไหนที่มีปัญหาอย่างกับสวนของยายฮั่นเนี่ยนะคะพี่ดาวบอกเลยว่าสามเกลอเวิลด์แพลนท์ของเราเนี่ยช่วยได้แน่นอนค่ะ
โอ้โห พี่น้องผู้รักความก้าวหน้าและความยั่งยืนด้านการเกษตรผลิตภัณฑ์ที่เรียกว่าไร้สารพิษเจือปนผลิตภัณฑ์ที่เป็นอินทรีย์ทำให้ชีวิตนะครับของยายฮั่นซึ่งปัจจุบันอายุ 78 ปีมีความสุขกับการเดินในสวนแห่งนี้และที่สำคัญครับเธอบอกว่าก็ยามันดีปุ๋ยมันดีผลิตภัณฑ์ดีๆอย่างนี้มาดูและจะบอกให้ฟังเธอเองนั้นจากการจดดูจาก YouTube ค้นคว้าค้นหาจนมาเจอของจริงและเธอก็ภูมิใจกับความภูมิใจที่เรียกกันว่าขีดเส้นใต้3เส้นเพื่อการรักษาความสุขนะครับที่ยั่งยืนอย่างนี้ต่อไปเราจะไปค้นหาต้นแบบต้นร่างของความดีความงามในการประกอบสัมมาอาชีพด้านการเกษตรด้วยอินทรีย์อย่างนี้ในทุกๆสวนสวนใดใช้แล้วดีบอกต่อขอให้บอกทุกครั้งนะครับที่บอกว่าก็สิ่งมันดีนะก็แค่นี้แหละครับเป็นที่สุขใจจริงๆวันนี้เราทั้ง3ลาไปก่อนโอกาสหน้าจะไปค้นหาความสุขอย่างนี้ดีๆอย่างนี้กับทุกสวนทั่วประเทศครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ